ครับถึง เนิร์ด
กำเนิดถ้ำหินปูนและภูมิศาสตร์แบบ
คลาส
คาร์สต์
คลาสคลาส
ฝนเป็นกรดอ่อนๆ กรดคาร์บอนิก แล้วก็น้ำฝนไหลซึมตาม ระนาบรอยแตกของหินปูน
อืม
แล้วระนาบแตกของหินปูนทำให้หินละลายมากขึ้น
อืม
เกิดโพรงถ้ำขึ้นมา แล้วมันทำให้เกิดประติมากรรมถ้ำ พวกหินงอกหินย้อย
อืม เพราะผมไรทอง โนติลอย โนติลอย เนี่ย แอมโมไนท์ โอ้นี่มันเป็นรอยรอยน้ำที่อาจารย์บอก อืม หินดูเหมือนกับที่ ที่ถ้ำภูผาเพชรเลย อืมเป็นโพรงเลยนะ อืมเนี่ยแหละ หลุมยุบ ยุบมีถ้ำอีกนะ
อืม
ลงไปได้อีกนี่ถ้ำอีก
เข้าไปแล้วมีหิน
อืมชั้นที่สองนะ
โอ้ ย้อย
เหมือนเพชรระยิบระยับเลยนี่หินย้อย
อืม
สวยนะชั้นนี้ขาว
อืม โอ้
สูงมาก นี่ถ้ามาเนี่ยช่วงบ่ายสองบ่ายสามแดดจัดๆนี่จะสวยตรงนั้นนะส่องเป็นลำเลยอ่ะ อืม
อยู่ที่ชั้นที่สอง โอ้นี่โถง
ทางเดินสบายเลยนะที่นี่ทำไม่เรียบร้อย โอ้โถงสูง สูงแล้วก็ลึก อ๋อ <coughs> เข้ามาจุดชมวิว
อืมใช่ ขึ้นมาตรงนี้ ไป
อืม
โอ้ตรงนี้
หินมันเป็นสีดำๆนี่มันเป็นแร่ หินเป็นแร่นะ
อืม
อืม
โอ้ เต็มทั่วห้องเลย
อืมเรียกว่าเป็นแร่ทั้งห้องเลย หินมันสีดำหมดตรงนี้
ตรงนี้เป็นอย่างเดียว โอ้ตรงนี้
อื
โอ้
มหินย้อยตรงนี้ก็สวย
อืม
อืมเป็นม่านเลยอะตรงนั้นใช่ไหม
อืม
ย้อยถ้าน้ำย้อยมันเป็นม่านเลย
โอ้ นี่ เหมือนประตูเลย
อืม
แต่ตรงนี้
เหมือนผ้าม่านนะ
แต่ว่าเข้าไปไม่ได้
ย้อยสวยเลย อืมข้างในนั้นไปได้อีกนะมีโถงใหญ่โถงหนึ่ง
อืม
แต่ว่า มันลอดไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้ แคบมากตรงนี้
แคบ ต้องให้เด็กลอดเด็กก็ลอดได้ผู้ใหญ่ไปไม่ได้แล้ว เออมีโถงลึกอยู่นะกว้างอยู่นะ
อืม
อืม
โอ้ทางชัน อ่ะ ไม่รู้ว่า
โถง
เดี๋ยวลงไปดีกว่า
มุมนี้ก็สวยอยู่เลย อ่าไปไปต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งยังไม่สุดนะนี่
อืม น้ำก็ ไปอีกชั้นหนึ่ง
ถึงว่าตรงนั้นต้องเป็นอีกห้องหนึ่งแน่เลยถ้ำอีกโถงหนึ่งเมื่อกี้ โย้ยนะนี่
ขึ้นไปอีกหน่อย
นี่
อืม
โอ้ยังไม่สุดต้องไปต่ออีก
อืม
ที่เมื่อกี้เราดูต้องอยู่ข้างในนี่แน่เลย
ใช่
เออไปทางไหนเนาะ
แล้วมันก็มีช่องด้วย
เออ
ช่องที่มันออกมาไปด้านนอกแต่ตรงนั้นด้วย
มันต้อง อ้อมไปทางรูเนาะ
เออ ถ้ำอุไรทองนี่มีอะไรน่าค้นหาเยอะ
ไปอีกชั้นหนึ่งนะยังไม่สุดนะ
อืม
ชั้นบนสุดเลยอันนี้ อืม นี่วิว
อืม
วิวมุมบน สวนยาง รอบๆนี้เป็น เป็นพื้นราบหมดเลยนะ
อืม
ข้างบนนี่แหละที่เขาพบ เอ่อ พวกกระดูกสัตว์ กระดูกอะไรนะม้าลาย เห็นว่ากระดูกกวาง เชื่อว่าคนสมัยก่อนก็มา มา มาพักแถวนี้แหละ
อืม
อาศัยอยู่แถวนี้ ลงถ้ำ
เฮ้ย เอาหน้าแบบนั้นก็ได้
อืม โถงถ้ำธรรมชาตินะ อืม นี่ก็อีกโถงหนึ่ง แต่ว่า ลงไปไม่ได้แล้วนะ เขากั้น อันตราย
อืม
หินเหมือนหินเรือใบที่ อุทยานเปตาเลยอ่ะ
อืมใช่ อย่างนี้
อืม นี่ส่วนบนนะ ส่วนบน เป็นมันมีต่อแต่ว่าเหมือนจะปิดไปแล้วนะ อืม สุดแล้วนะ ทีนี้สุดท้ายแล้วก็ไม่มีไปต่อไม่ได้แล้ว สุดทางแล้ว จับดีๆนะ จับไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ เอามือจับไว้บ้าง เออ เพราะว่ากิ้งไปนี่มัน มัน มือไม่จับไว้เลย นี่ไฮไลท์มุมนี้เลย มุมนี้นี่แนะนำต้องมาช่วงบ่าย แล้วก็วันแดดดี จะแสงจะเป็นลำเลยนะ ลงไปข้างล่าง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสามนะ
อืม
ทางขึ้นทางลงก็สะดวกนะ ทำทางให้เรียบร้อยหมดแล้ว มั่นคง แข็งแรง ขาดอย่างเดียวคือไฟ